สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องทรัพยากรป่าชายเลนกันนะคะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะ นักเรียนบอกความสำคัญของป่าชายเลนได้ บอกสาเหตุและผลกระทบ ปัญหาทรัพยากรป่าชายเลนได้ และบอกแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนได้ค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ ป่าชายเลนนะคะ เป็นระบบนิเวศของป่าชายฝั่งค่ะ ที่ทนต่อสภาพความเค็มได้นะคะ และเป็นกลุ่มแรกของสิ่งมีชีวิตค่ะ ที่บุกเบิกชีวิตความเป็นอยู่ลงไปสู่ทะเล พร้อมๆกับชักนำพื้นแผ่นดินให้รุกล้ำตามลงไปในทะเลค่ะ จึงนับว่าป่าชายเลนนะคะ เป็นปราการด่านแรกค่ะ ระหว่างบกกับทะเล โดยจะประกอบด้วยพันไม้และก็สัตว์นานาชนิดนะคะ ตลอดจนทรัพยากรค่ะ สภาพแวดล้อมอื่นๆค่ะ เช่น การขึ้นลงของน้ำทะเล ดินเลนที่มีอินทรีย์สารเป็นจำนวนมากค่ะ การอยู่รวมกันเป็นระบบ ป่าชายเลนนะคะ เป็นกลุ่มของสังคมพืชค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นไม้แบบไม่ผลัดใบนะคะ มีลักษณะทางสรีรวิทยาและก็การปรับตัวทางโครงสร้างค่ะ คล้ายคลึงกันค่ะ แล้วก็การขึ้นของพันไม้ในป่าชายเลนนะคะ จะขึ้นอยู่กับบริเวณแนวเขต ซึ่งต่างจากพืชป่าบกนะคะ เพราะว่าอิทธิพลจากลักษณะของดิน ความเค็มของน้ำทะเลและการขึ้นลงของน้ำทะเลค่ะ จึงทำให้แนวเขตที่เด่นชัดของป่าชายเลนนะคะ ได้แก่โกงกางค่ะ ทั้งโกงกางใบเล็ก โกงกางใบใหญ่จะอยู่หนาแน่นค่ะ บนพื้นที่ใกล้ฝั่งทะเลนะคะ ไม้แสมหรือว่าประสักค่ะ จะอยู่ถัดจากแนวเขตของโกงกางค่ะ ไม้ตะบูนนะคะ จะอยู่ลึกเข้าไปในแนวเขตของไม้แสมและไม้ประสักค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีดินเลนนะคะ แต่มักจะแข็งส่วนบน และพื้นดินเลนไม่แข็งมากนักค่ะ และมีน้ำทะเลท่วมถึงเสมอนะคะ แล้วก็ไม้เสม็ดค่ะ จะขึ้นอยู่ในแนวเขตสุดท้าย ซึ่งเป็นพื้นที่เลนแข็งที่มีน้ำทะเลท่วมถึงเป็นครั้งคราว เมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นสูงสุดเท่านั้น และแนวเขตนี้ค่ะ จะถือว่าเป็นแนวติดต่อระหว่างป่าชายเลนกับป่าบกค่ะสำหรับไม้พวกปรงนะคะ จะพบทั่วๆไปในป่าชายเลนค่ะ แต่จะขึ้นอย่างหนาแน่นในบริเวณพื้นที่ที่ถูกถางค่ะ ค่ะ ความสำคัญของป่าชายเลนนะคะ ป่าชายเลนค่ะ มีความสำคัญอย่างมหาศาลค่ะ ต่อมนุษย์ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และก็ด้านนิเวศวิทยานะคะ ได้แก่หนึ่งค่ะ การนำไม้มาใช้ประโยชน์ ไม้ที่เกิดจากป่าชายเลนนะคะ นอกจากนำมาใช้ในการเผาถ่านแล้วค่ะ ก็ยังสามารถใช้เป็นไม้ฟืน ไม้เสาเข็ม ไม้ค้ำยัน หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ สร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ค่ะ สองค่ะ เป็นที่ป้องกันชายทะเลนะคะ โดยป่าชายเลนค่ะ จะทำหน้าที่เสมือนเขื่อน ป้องกันคลื่นลมพายุไม่ให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ และระบบนิเวศอื่นๆ สามค่ะ เป็นแหล่งกักตะกอนสิ่งปฏิกูลและสารมลพิษต่างๆ จากบนบกไม่ให้ลงสู่ทะเลค่ะ สี่ค่ะ ช่วยให้มีการงอกตัวของแผ่นดินนะคะ จากการที่ตะกอนค่ะ ตะกอนดินนะคะ ซึ่งไหลมารวมกับแม่น้ำเมื่อถูกขวางกั้นด้วยแนวป่าชายเลนค่ะ จะทำให้กระแสน้ำลดความเร็วลงและเกิดเป็นตะกอนทับถมค่ะ ห้าค่ะ นิเวศวิทยาป่าชายเลนนะคะ จะเป็นระบบนิเวศที่เหมาะแก่การวางไข่ การหาอาหาร และการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำเศรษฐกิจหลายชนิดนะคะ เป็นแหล่งที่ชุมนุมของนกแล้วก็สัตว์ป่าหลายชนิดค่ะ และหกค่ะ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ความสวยงามจากพันไม้ต่างๆนะคะ เช่นใบเฟิร์น กล้วยไม้ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ จะเพิ่มความแปลกตาและก็ทิวทัศน์ทางทะเลค่ะ สาเหตุและผลกระทบของทรัพยากรป่าชายเลนนะคะ ปัจจุบันค่ะ ป่าชายเลนของประเทศไทยนะคะ ลดพื้นที่ลงค่ะ เนื่องจากกิจกรรมต่างๆค่ะ ที่ใช้ประโยชน์ พื้นที่ป่าชายเลนนะคะ จนทำให้เกิดความเสื่อมโทรมของป่าชายเลนค่ะ พอจะจำแนกได้ดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ การป่าไม้ค่ะ หมายถึง การทำ ไม้สัมปทานค่ะ ตามวิธีการที่รัฐกำหนดให้ทำป่าไม้ในเขตสัมปทานค่ะ แต่หลีกเลี่ยงไม่ทำตามข้อตกลงของรัฐนะคะ รวมทั้งการบุกรุกทำลายป่าโดยการตัด ไม้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ สองค่ะ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ หมายถึงเฉพาะ การทำบ่อเลี้ยง บ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ และสถานีพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่ป่าชายเลน บริเวณพื้นที่โครงการค่ะ สามค่ะ การเกษตรในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ สี่ การทำเหมืองแร่ในพื้นที่ป่าชายเลน ห้า การขยายตัวของชุมชน หก การสร้างท่าเทียบเรือทุกขนาดนะคะ การสร้างอู่ต่อเรือและสะพานปลาค่ะ เจ็ดค่ะ การสร้างถนนค่ะ รวมทั้งการส่งสายไฟฟ้านะคะ แปด การก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม เก้า การขุดลอกร่องน้ำค่ะ ผลกระทบจากสิ่งแวดล้อม จากการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ ปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชายเลนค่ะ ก่อให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ หนึ่ง ผลกระทบทางด้านกายภาพ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศป่าชายเลนนะคะ อุณหภูมิ ปริมาณของธาตุอาหาร ความเค็ม สภาพอุทกวิทยา การตกตะกอน ปริมาณมลพิษในน้ำ เป็นต้นค่ะ สอง ค่ะ ผลกระทบทางชีววิทยานะคะ ได้แก่ การลดปริมาณของพันไม้ส่วนรวม การลดการสืบพันธุ์ตามธรรมชาติ การลดปริมาณ หรือการสูญเสียพันไม้ที่มีค่าหรือหายาก การสะสมพิษในห่วงโซ่อาหารนะคะ การเกิดโรคระบาด การทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยธรรมชาติค่ะ การอนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ เพื่อให้การใช้พื้นที่ป่าชายเลนค่ะเหมาะสม และสอดคล้องกับการพัฒนาเพื่อมุ่งสู่ประโยชน์การอนุรักษ์ป่าชายเลนนะคะ ควรมีวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้ประโยชน์อย่างยาวนานนะคะ ปัจจุบันพื้นที่ป่าชายเลนได้ถูกทำลายลงอย่างมาก โดยเฉพาะจากการตัดถนน การทำนากุ้ง ดังนั้นจึงควรมีมาตรการที่เหมาะสมในการใช้ประโยชน์ป่าชายเลน สอง การปลูกป่า ควรมีการฟื้นฟูป่าชายเลนที่เสื่อมเสื่อมสภาพ การปลูกสร้างป่าชายเลนขึ้นมาใหม่เพื่อขึ้นมาใหม่ในบริเวณที่สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยนะคะ และ สาม ค่ะ การใช้ป่าชายเลนอย่างผสมผสานนะคะ ในกรณีที่ต้องการใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนค่ะ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และใช้ให้คุ้มค่าในทรัพยากรที่มีอยู่ในบริเวณนั้นอย่างผสมผสานกันไปนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ตามที่คุณครูได้ส่งไว้ให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ